ค่ะ สวัสดี ท่านคณะกรรมการ ท่านคณาจารย์ และเพื่อนๆนิสิตปริญญาโททุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสาวิตรีภูผาแนบค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันมีคำถาม อยากจะมาถามทุกท่านว่า ถ้าวันนี้เราเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร เราจะมีโอกาสในชีวิตสักกี่ครั้งคะ ที่เราจะได้มีโอกาสขึ้นมาพูดบนเวทีแบบนี้ เวทีที่แลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ เวทีที่มีคนมาฟังเราพูด แทบจะไม่มีเลยใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้เราเป็นเพียงแค่คนธรรมดา แต่แน่นอนค่ะ วันนี้ ดิฉันได้มีโอกาสขึ้นมาพูดบนเวทีแห่งนี้ เวที TED Talk ในมุมมองของดิฉันคือเวทีของผู้นำ เวทีผู้ประสบความสำเร็จที่มาเล่าประสบการณ์แนวคิดไอเดียต่างๆ ที่มีผู้ฟังที่อยากมาฟัง และมาถอดบทเรียนจากประสบการณ์ของเขา และสิ่งเหล่านั้นแหละค่ะคือวิสัยทัศน์ และวันนี้ดิฉัน เห็นว่าเวทีแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้นำในชีวิตของดิฉันค่ะ เพราะวิสัยทัศน์กับผู้นำเป็นของคู่กัน ทุกท่านเห็นผลไม้ในมือของดิฉันไหมคะ นี่คือแอปเปิลค่ะ แอปเปิลคือผลไม้ธรรมดาธรรมดาชนิดหนึ่ง ก็เปรียบเสมือนเราค่ะ คนเราที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่ทุกท่านเชื่อไหมคะว่าแอปเปิลเคยเปลี่ยนโลกมาแล้วถึง3ครั้ง ทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวนี้ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ แอปเปิลลูกที่1ดิฉันให้ชื่อว่าแอปเปิลแห่งอารยธรรม เป็นแอปเปิลในสวนเอเดนของอาดัมและเอวาที่พระเจ้า ทรงตรัส กับอาดัมและเอวาว่าห้ามรับประทานผลไม้ชนิดนี้จากต้นนี้ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะตายแน่ แต่ด้วยอาดัมและเอวาเป็นมนุษย์ค่ะ พื้นฐานของมนุษย์ ธรรมชาติของมนุษย์มีความต้องการอยากรู้ อยากเห็น อยากแสวงหาความจริงในชีวิตในบางอย่าง และนี่คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งของมนุษย์ค่ะ และแน่นอนค่ะ อาดัมและเอวาได้ขัดคำสั่งต่อพระเจ้า และได้ถูกขับออกจากสวนเอเดน และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดมวลมนุษยชาติและอารยธรรมมนุษย์ค่ะ และจากข้อสงสัย ความสงสัยความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์นี่เองค่ะนำไปสู่แอปเปิลลูกที่2ก็คือแอปเปิลแห่งวงการวิทยาศาสตร์ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะเซอร์ไอแซค นิวตัน ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงผู้ปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์สู่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพียงคำถามเล็กๆคำถามเดียวที่ถามว่าทำไมแอปเปิลที่ตกลงมาถึงไม่ลอยขึ้นไป นำไปสู่การค้นพบกฎแห่งแรงโน้มถ่วง กฎของจักรวาลและความจริง ที่มนุษย์ทุกคนได้รับรู้จนถึงทุกวันนี้และนำไปสู่การพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพัฒนาเครื่องมือทางการสำรวจอวกาศต่างๆอีกมากมายและกำเนิดนักวิทยาศาสตร์อีกหลายท่านนับจากนั้นเป็นต้นมา และนี่แหละค่ะคือสิ่งเล็กๆที่เกิดจากการ อยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ หลังจากนั้น เมื่อวิทยาศาสตร์พัฒนาต่อไปนำเข้าสู่ในยุคของเทคโนโลยี ก็กำเนิดแอปเปิลลูกที่3ขึ้นมาค่ะ แน่นอนค่ะ แอปเปิลลูกที่3นี้ก็คือ สตีฟ จ็อบส์ CEO บริษัท Apple ผู้ที่ปฏิวัติวงการเทคโนโลยี แต่วิสัยทัศน์ของเขาไม่ได้ต้องการเพียงแค่ปฏิวัติเทคโนโลยีเพื่อประดิษฐ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยเท่านั้นแต่วิสัยทัศน์ของเขาคือต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตของมนุษย์ด้วยเทคโนโลยีที่เขาสร้างค่ะ โทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาเครื่องหนึ่งจะไม่ใช่โทรศัพท์ธรรมดาอีกต่อไป จะทำงานได้หลายๆอย่างในโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่คือวิสัยทัศน์ของสตีฟ จ็อบส์ค่ะ แอปเปิลทั้ง3ลูกที่ดิฉันได้กล่าวถึง ในมุมมองของดิฉันนะคะหมายถึงผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ คือบุคคลที่กล้าที่จะคิดต่างกล้าที่จะเห็นต่างและกล้าที่จะตั้งคำถามและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตนเองเชื่อและตัวเองคิดและเปลี่ยนแปลงโลกได้วิสัยทัศน์นะคะถ้าตกลงไปในใจของใครสักคนหนึ่งแล้วนำไปสู่การปฏิบัติจริงนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกได้เช่นกันค่ะ จากวันนั้นสู่วันนี้ดิฉันได้กลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือโจทย์ในชีวิตของตัวเองการที่ดิฉันไปทำงานทุกวันทุกวันเจอปัญหาในห้องเรียนเจอปัญหาในโรงเรียนอ่านข่าวทุกวัน เนื่องจากพวกเราเป็นบุคลากรแห่งการศึกษาสิ่งที่เราเห็นคือปัญหาของการศึกษาถูกไหมคะ ปัญหาของการศึกษาที่เหลื่อมล้ำปัญหาในเรื่องของเนื้อหาวิชาที่เด็กเรียนในทุกวันนี้แต่ไม่สามารถเอาไปตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันและ ชีวิตข้างหน้าในอนาคตที่เขากำลังจะไปเผชิญค่ะ ในวันที่ AI กำลังจะมาทำงานแทนมนุษย์ พวกเรากำลังยังมานั่งเถียงกันเลยค่ะว่า iPad ยังจำเป็นต่อเด็กไหม แท็บเล็ตจำเป็นต่อเด็กไหม ในวันนี้โลกเราก้าวไปข้างหน้า แต่ถ้าการศึกษายังย่ำอยู่กับที่ ก็ไม่ต่างอะไรจากการเดินถอยหลังถูกไหมคะ ในวันนี้ คุณครู ที่เข้ามาสู่ในระบบการศึกษา นักศึกษาจบใหม่ที่เข้ามาสู่ในระบบการศึกษามากมาย เหนื่อยล้ากับการทำงาน บางคนถึงกับลาออกจากราชการทั้งที่สอบเข้ามายาก และนี่คือสิ่งที่ดิฉันเห็นว่า เป็นการสูญเสียโอกาสที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ทุกท่านคะ ดิฉันเชื่อว่าการศึกษา คือศาสตราวุธที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลก ในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาประเทศชาติ ดิฉันคาดหวังเหลือเกินว่าแอปเปิลลูกที่4นี้จะเป็นแอปเปิลแห่งวงการการศึกษา และไม่แน่นะคะว่าแอปเปิลลูกที่4อาจเป็นคุณที่นั่งอยู่ในห้องนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ